อโรคยาปรมาลาภา ความไม่มีโรคคือลาภอันประเสริฐ สวัสดีค่ะ วันนี้คุณเคยสงสัยมั้ยคะว่าทำไมคนเราถึงมีสารพัดโรคแล้วทำไมถึงรักษากินยาก็แล้วทำไมยังไม่ดีขึ้นสักทีทำไมยังต้องกินยาไม่รู้จบสักที เคยคิดมั้ยคะว่าเพราะอะไร ล้วนทั้งหมดที่บอกมาเนี่ยคุณเห็นด้วยมั้ยคะว่า คนเราเนี่ยเกิดจากการขาดฮอร์โมน เพราะที่เขาไม่สบายเกิดสารพัดโรคขึ้นมาเนี่ยเพราะว่าขาดฮอร์โมน หรือมีฮอร์โมนที่ไม่สมดุล นะคะจึงเป็นสาเหตุที่มาของสารพัดโรคซึ่งฮอร์โมนที่พูดถึงเนี่ยก็คือ growth hormone ฮอร์โมนเจริญวัยฮอร์โมนที่ทำให้เราเจริญเติบโตขึ้นนะคะ หรือแล้วก็รวมถึงฮอร์โมน IGF-1 ด้วย รู้จักมั้ยคะฮอร์โมน IGF-1 ทำไมต้องชื่อฮอร์โมน IGF-1 คำว่า growth hormone คุณควรจะเข้าใจง่ายๆแล้วที่เมื่อกี้บอกว่าฮอร์โมน เจริญวัย HGH Human Growth Hormone หมายถึงฮอร์โมนเจริญวัยที่ทำให้ทุกคนแต่ละคน เจริญเติบโตขึ้นมาตั้งแต่เด็กจนถึงอายุ เติบโตอายุ 25 เป็นต้นมาส่วนฮอร์โมน IGF-1 คืออะไรฮอร์โมน IGF-1 เขาย่อ IGF-1 ย่อมาจาก Insulin Like Growth Factor 1 แล้ว Insulin Like Growth Factor 1 หมายถึงอะไรทำไมต้องชื่อ IGF-1 ด้วยล่ะคะ เพราะว่า IGF-1 เนี่ยเขามีปัจจัยในการเจริญเติบโตที่มีโครงสร้างของโมเลกุลที่ใกล้เคียงกันและสามารถไปเกาะกันได้เกาะกันและกันได้เพราะโมเลกุลคล้ายกันเนี่ยมันทำให้ มีหน้าที่ทำหน้าที่เหมือนกันและก็ยังทำให้มีโครงสร้างของโมเลกุลคล้ายกันด้วยค่ะ นะคะก็พอจะเข้าใจอยู่เนาะ เสร็จแล้วเนี่ยถ้าจะรู้ได้ไงคะว่าคุณจะรู้ได้ไงคะว่าฮอร์โมนของเราเนี่ยมันไม่สมดุลขาดสมดุล เพราะสังเกตได้ยังไง ก็คือ ฮอร์โมนที่บอกว่าฮอร์โมนถ้าจะดูได้ง่ายๆว่ามันจะ ขาดสมดุลยังไงเนี่ยขึ้นอยู่กับว่า คุณเนี่ย จะพูดง่ายๆก็คือว่า ตอนเล็กๆเนี่ยที่เราเกิดมาตั้งแต่แรกเกิดจนถึง อายุ เนี่ยอันเนี้ยคุณเห็นไหม ตั้งแต่แรกเกิดเลยเนี่ยจนถึงอายุ20คนเราจะมีฮอร์โมนเจริญวัยอยู่ที่เท่าไหร่500ไมโครกรัมต่อวันใช่ไหมคะ เสร็จแล้วพอมาอายุ40ฮอร์โมนเจริญวัยของคนเราก็จะเหลือแค่200ไมโครกรัมต่อลิตรต่อวัน แล้วพอมาอายุเท่าไหร่50ใช่ไหม ทุกคนก็จะมีฮอร์โมนเจริญวัย HGH เนี่ยอยู่ที่แค่100ไมโครกรัมต่อลิตรต่อวันแต่พอมาอายุ80ดูสิเหลือแค่ เท่าไหร่อ่ะ25ไมโครกรัมต่อลิตรต่อวัน หมายความว่ายังไงคะหมายความว่าร่างกายฮอร์โมนของเราเนี่ย มันจะลดลงทุกๆ10 ปีนะแล้วจะดีกว่าไหมถ้าสมมติว่า ถ้าเราสามารถ เพิ่มการหลั่งฮอร์โมนเจริญวัยของคุณในแต่ละวันเนี่ยจาก100ไมโครกรัมต่อลิตรต่อวัน เป็น200ไมโครกรัมต่อลิตรต่อวันเพื่อให้ อายุย้อนเพื่อให้ย้อนอายุชีวภาพอายุที่แท้จริงของคุณเนี่ย เพื่อให้ร่างกายแข็งแรงขึ้นให้ภายในร่างกายสุขภาพภายในร่างกายมันดีขึ้นได้ด้วยเนี่ยคุณชอบไหมคะ ชอบใช่ไหมถ้าจะชอบเนี่ยเพราะจะทำยังไงล่ะคะก็นี่ไงต้องใช้2ตัวนี้ช่วยนะคะ ไบโอสเปรย์สีน้ำเงินไบโอสเปรย์พลัสสีเขียว นะแล้วก็ทีนี้เมื่อกี้นี้กำลังบอกว่าฮอร์โมนมันจะไม่สมดุลยังไงก็จะเช็คได้ง่ายอย่างก็คือ การที่คนเรามีการอาการนอนไม่หลับหลับไม่ลึกหลับได้ระยะหนึ่งแล้วก็ตื่นเนี่ยเรียกว่าขาดสมดุลนะคะฮอร์โมนขาดสมดุลแล้วก็อย่างที่สองคือเครียดเรื้อรัง ไม่หยุดไม่สิ้น นะแล้วก็อย่างที่สามคนที่ไม่เคยออกกำลังกายมาก่อนเนี่ยทำไมอยู่ดีๆก็มีเหงื่อออกมากมายมากขึ้นกว่าเดิมแล้วคนที่อย่างที่สี่ก็คือหิวบ่อยมีอาการหิวบ่อยอย่างที่ห้าคือธาตุพิการอาหารไม่ย่อยท้องอืดท้องเฟ้ออาหารไม่ย่อยจนนอนไม่หลับเป็นประจำนะ แล้ว ที่สำคัญถ้าคุณอยากให้มันดีขึ้นก็นี่แหละค่ะไบโอสเปรย์กับไบโอสเปรย์พลัสเนี่ยมันจะได้ที่เป็นสารอาหารที่ประกอบด้วยกรดอะมิโนจำเป็นหลายๆตัวเนี่ยรวมเข้าด้วยกันเนี่ย มันจะได้เข้าไปช่วยกระตุ้น ต่อมใต้สมอง ผลิตฮอร์โมนเจริญวัยผลิต HGH Human Growth Hormone ของคุณเนี่ยออกมา เพื่อ ให้ลงสู่ตับนะแล้วก็ ตับเนี่ยก็จะได้เปลี่ยน HGH Human Growth Hormone ให้เป็น IGF-1 เพื่อลงไปซ่อมแซมสเต็มเซลล์ซ่อมแซมเซลล์เนื้อเยื่ออวัยวะระบบต่างๆในร่างกายของคนเราให้ สามารถกลับมาทำงานมีประสิทธิภาพดีขึ้นแล้วก็ทำให้สุขภาพแข็งแรงขึ้นอ่อนวัยสดใสอย่างเงี้ยชอบไหมคะ ถ้าชอบก็มาใช้ไบโอสเปรย์กับไบโอสเปรย์พลัสกับหมูเล็กกันนะคะ ไบโอสเปรย์พลัสไบโอสเปรย์สีน้ำเงินไบโอสเปรย์พลัสสีเขียวนี่นะคะก็ถ้าสนใจก็โทรมาได้ที่ 099-807-4968 นะคะ ไลน์ถ้าใช้ไลน์ก็กด ID Line LPD 41 L Lion P Peter D Dog นะคะ41 LPD 41 สวัสดีค่ะ